<sighs> โถเอ้ย อ้อโอเค
เสียงดารา
mission นี้เราต้อง stealth
ได้เดี๋ยวกูไปนำเองเพื่อน
โอเค stealth ทุกคนปล่อยบอลเกงกีใส่เขาเลย
ปล่อยบอลพิกกี้คืออะไรวะ บอลพิกกี้เลย
เอาง่ายคือให้ฟรีเซอร์มาทำก็ได้ให้ฟรีเซอร์ปล่อยบอลเกงกี้เราแตกอะเออนั่นแหละ
ไม่
easy easy mission
ให้ ให้ปี ปีเฟอร์ดัชนีลำนาน
ดัชนี
ชั้นนี้ล่ะ เอ๋
แกไม่มีสิทธิ์
เดี๋ยวกูเป็นคนนำเองกูกู stealth เก่งมาก
เก่ง เนี่ยใช้ใช้เขาไม่ขาดไม่ห้าไม่ยานพังก็ได้
มาขามาห้ามาขามา
เอ้าโดนละ
ที่
โควิดสิบเอ็ด
อืมไหนๆก็มา
เอ้ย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 ดูดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยดูดิตอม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 ดูดิ
ขึ้นก่อน เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย มึงเข้ามาอยู่ด้านในได้ไงอ่ะ fuck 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 holy shit you fuck my you fuck me holy shit
อะไร อีกสักหกนาทีฉันก็จะได้ปืนใหม่ละ
ปืนที่มีชื่อว่า Pussy Cat Simulator
ไม่ใช่มันชื่อว่าคาเอเค
คา เอ เค ฮะคา
ค่ะ
เอ เค
จริงๆมันชื่อมันมัน
เอ้ยมึงมึงคิดเหมือนกูจะไหมเพื่อน
อือฮึ ค่ะโจโจ
ค่ะ ค่ะเป็นปืน เอ เค
โจโจภาคสองจะสุดแกสิ่งนี้
กูรู้เลยว่า Warframe แม่งเพิ่งดูโจโจมา ชีซึวาโน ชีซึวาโน
เรื่อง น่าสนใจชื่อเรื่องน่าสนใจเลย
ชีซึวาโน
ซื้อยาคู
ชีซึวาโน
เลยเหรอคำนี้เนี่ย
ชีซึวาโน ซื้อยาคู ซื้อยาคู ซื้อยาคู
อ๋อเฮ้ย
ซื้อยาคู ซื้อยาคู
โอเคครับเราทำการปิดเสียงบากอะตอมเรียบร้อยครับ
ซื้อยา เอ้ยต่อยไปเฮียยันแม่ต่อยไปแหนมเฮียหน้าหีกูจะอันเฟนมือหน้าหมา
โอเคตอนนี้น้องไม่รู้
มึงคิดว่ามึงเป็นแหนมแล้วมึงหล่อเท่อะฮะอีผี โอเค
เดี๋ยวลองเพิ่มเสียงบัก Atom มาสักสิบ
แหนมหน้าหีกูจะ unfriend มึงใน Roblox แล้วก็ใน Steam
แทบไม่ได้ยินเลย เพิ่มอีกสิ สองร้อย ความเร็ว
แหนมกูจะ unfriend มึง
อะไรนี่
กูจะ unfriend มึง
What the heck
แกไม่มีสิทธิ์ จะลองการชะลอเวลา ระเบิดเวลา ไป อ๋อด่านใหม่
แหนมข้าม รู้เลย
ห้ามทำพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย
เขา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 ไม่แค่คนเดียวที่ข้ามได้
ใช่
พวกพวกพวกเราไม่ก็สนใจหรอกเพราะพวกเราแบบ เออ
พวกเราไม่มีสิทธิ์
ดู พวกเราชอบดูชอบดู
เอาไปแหนมหน้าที่ของมึงก็คือป้องกันที่เหลือพวกกูก็จะนั่งสมาธิ
หน้าที่ของเราก็คือยืนยืนสมาธิแล้วก็ไปหน้า Google แล้วก็มางัดต่อ
หน้าที่ของแกก็คือป้องกันฐาน
แป๊บขอยืนสมาธิก่อน
หน้าที่ของกูก็คือนั่งสมาธิ อืมทำดีมากเลยทุกคนนะ อืมในเวลาของกูสินะ
โอ้
ที่มือวารุ โกโกกาลา
ส่งคนส่งโคฆ่าลา
เบเจ้า
เขาจะส่งโคไปฆ่าลาทำไม
ส่งโคเคนไปฆ่าลาวัด